สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบกล้วยไม้ทุกท่านนะครับ วันนี้มาเปิดตลาดกล้วยไม้นะครับ มีของเข้ามาใหม่แบบว่า สดๆร้อนๆเลยมีแต่ของสวยๆคุณผู้ชมฝากกดติดตามด้วยนะครับนะ ฝากกดติดตามช่องด้วย เวลามีวิดีโออะไรมาใหม่ๆ ก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับนะ มารายการแรกก่อนเลยคุณผู้ชม หม่อนไข่ครับคุณผู้ชมหม่อนไข่คือแบบกองามมาก ไม้พวกนี้ท้องมาจากป่าแล้วนะครับนะท้องหมดแล้วนะ จะซื้อให้รีบซื้อช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ งามคุณผู้ชม เป็นหม่อนไข่นะครับ เป็นหม่อนไข่ท้องป่าแล้ว อีกไม่นานก็จะให้ดอกแล้วแหละคุณผู้ชมนี่ กอนี้นะโอ้โหลำดกมากคุณผู้ชม ไอ้ที่มันไม่เคยออกดอกนี่มันจะออกทั้งหมดนะ มันจะออกแบบหลายช่อมากอลังการมาก ซื้อช่วงนี้ตาดอกยังจะไม่เสียนะคุณผู้ชมให้รีบซื้อตอนนี้นะครับนะ งามจริงๆ คุณผู้ชมวันนี้มาเป็นแบบกอกอดีๆเลยนะครับนะกอใหญ่ๆหน่อย ราคามันก็จะแพงขึ้นไปหน่อยนะครับเนาะเจ็ดร้อย แปดร้อย จนถึงหลักพันคุณผู้ชม ยิ่งกอนี้คุณผู้ชมโอ้โห ที่สุดของ นางพญาม่อนไข่คุณผู้ชมนี่ ดอกจะดกขนาดไหนนะครับนะ เป็นกอนะครับกอนี้นี่คือปลูกตั้งแบบใส่กระถางนี่คือเด็ดเลยนะครับนะเด็ดดวงเลยรอเอาไปชมดอกใส่กระถางสักเบอร์สิบห้านิ้วคุณผู้ชมกำลังดีนะครับเนาะใส่กาบมะพร้าวสักชิ้นหนึ่งนะครับรองที่รากเขาไว้นะครับเนาะไม้พวกนี้ท้องมาจากป่าคุณผู้ชม ซื้อช่วงนี้จะไม่ผิดหวังใบมันอาจจะมีสลัดทิ้งบ้างนะครับว่าช่วงนี้อากาศมันมันแห้งเนาะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นฤดูที่กล้วยไม้กำลังฟักตัวเพราะว่าเขาใกล้จะให้ดอกแล้วมีนาเมษานี้คือออกดอกแน่นอนนะครับนะรายการแรกเป็นหม่อนไข่นะครับนะมารายการที่สองคุณผู้ชมอันนี้มีแต่คนอยากได้นะครับนะวันนี้จัดมาให้แล้วกว่าจะได้มานะครับนะเป็น ราชาแห่งกล้วยไม้คุณผู้ชมฟ้ามุ้ยนะครับฟ้ามุ้ยวันนี้ได้มาเป็นมัดนะครับนะนี่เป็นมัดต้นก็จะไม่ยาวมากจะไม่เก้งก้างนะครับปลูกนะไซส์ขนาดนี้ปลูกกำลังดีนะครับมันจะฟื้นตัวไวนะครับเนาะมันก็จะมีเฉาบ้างนะครับคุณผู้ชมไม้พวกนี้มันเป็นไม้ที่ถูกตัดมาตัดรากมาใส่กล่องมามันก็มีเฉาเฉาบ้างนะครับเป็นปกติเราสามารถเอาไปรดน้ำ เดี๋ยวรากเขาก็แตกนะครับนะนี่นี่มัดหนึ่งก็จะมีประมาณห้าต้นราคามัดละสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมคุ้มมากๆตกต้นละห้าสิบนี่คือ โอ้โหหาที่ไหนได้อีกอันนี้เป็นเอื้องสาย สายเมี่ยงกิ่งดำคุณผู้ชมนี่เห็นไหมถ้าเขาออกตาดอกแล้วอะ เวลาขนส่งมันก็จะจะเสียมันจะไม่มันจะมันจะไม่ดอกมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับนะมันก็จะหล่อนไปนั่นนู่นนี่นะครับนะ ร่วงไปนะครับนะสายสามเอ่อสายกิ่งดำมีหนึ่งกอนะครับนะอันนี้เป็นเข็มแดงติดขอนไม้คุณผู้ชมอันนี้เป็นเข็มแดงป่าแล้งนะครับเป็นเข็มแดงป่าแล้ง ไม้พวกนี้อยู่แดดได้นะครับนะ ดอกก็จะสีเข้มนะครับนะ อันนี้เป็นแบบติดขอนไม้ วันนี้ได้มาสามขอนครับคุณผู้ชม สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับนะ อันใหญ่อยู่ข้างล่าง กอนี้แน่นนะครับนะ ไม้ติดขอนมันก็จะดี มันก็จะไม่ค่อยโทรมเท่าไหร่คุณผู้ชมนะ ต้นอยู่ฝั่งนี้เยอะเลยนี่นะครับนะ อันนี้เป็นเอื้องเข็มแดง เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบเอื้องเข็มแดงติดขอนไม้ให้ชมนะครับเนาะว่าดอกมันสีแดงส้มสวยขนาดไหน มาตรงกลางคุณผู้ชมสมบูรณ์มาก ยัง ปีนี้เพิ่งได้มาเป็นครั้งแรกคุณผู้ชม เอื้องสายสามสีนะครับนะ นี้เป็นสายสามสี ท้องป่องหมดแล้วครับคุณผู้ชมท้องแบบโอ้โห ท้องแบบจะแตกไม่แตกอยู่แล้วนะ นี่เป็นกอแบบงามๆดีๆเลยนะครับนะ สวยงามมากคุณผู้ชมเอาไปปลูกแล้วก็รอดูดอกได้เลย เอื้องสายสามสีพม่า เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบให้ชมนะครับ เป็นเอื้องสายที่แบบว่าสมบูรณ์มากคุณผู้ชมดูสิ คือกอแบบดีๆเลยอะ แล้วก็แบบว่ามีมีหลายลำที่จะให้ดอก ปลายปลายลำมันก็จะมีหักมีอะไรบ้างนะครับคุณผู้ชม สามารถปลูกตั้งได้ ปลูกห้อยหัวก็ได้นะครับนะ แล้วแต่เราจะจินตนาการให้เขาอยู่แบบไหนนะครับ จะมัดติดกับต้นไม้ จะมัดใส่กระถางนะครับนะ นี่งามจริงๆคุณผู้ชม สายยาวมาก สายอวบอ้วนมากนะครับนะ สนใจก็รีบติดต่อเข้ามานะครับ เบอร์โทรอยู่ข้างบนนี้ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หก รายการถัดไปอันนี้เป็นเอื้องสายเจียงใหม่ครับคุณผู้ชม เป็นกอแบบ โอ้วันนี้มีแต่ของกอกอสวยๆ ดูสิคุณผู้ชม ทิ้งใบหมดแล้ว ฟักตัวหมดแล้ว เอื้องสายใครที่เลี้ยงแล้วยังมีใบอยู่ แนะนำให้งดน้ำนะครับ ให้ใบเขาทิ้งทั้งหมดนะ เขาถึงจะออกดอกสมบูรณ์นะครับนะ นี่ อันนี้เอื้องสายเชียงใหม่ได้มาอยู่ประมาณสี่กอห้ากอ ใหญ่ๆสวยๆเลย นี่ยิ่งอันนี้นี่ยาว ยังกับเส้นผมคุณผู้ชมดูดิ งามมากนะครับนะ งามมาก กอใหญ่ก็จะราคาแพงหน่อยนะครับนะ นี่สายที่จะให้ดอกคุณผู้ชม สายที่จะให้ดอกเยอะมากนะครับเนาะ กอใหญ่ๆแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะครับคุณผู้ชม ใครมีเงินเก็บได้เก็บนะครับเนาะ ของนี่คือจะหายากขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะครับนะ มีเอื้องสายสามสี สายเชียงใหม่ หม่อนไข่ ไม้กอกอ มันก็จะปลูกง่าย ดอกก็จะออกหลายช่อ ความสมบูรณ์ของกอก็จะมีมากกว่าไม้ที่เป็นต้นเดี่ยวๆนะครับเนาะ แต่มันก็แลกมาด้วยกับราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับคุณผู้ชมฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยสนใจอะไรก็ติดต่อเข้ามาเบอร์โทรอยู่ข้างบนนี้นะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หก แอดไลน์มาเบอร์โทรมานะครับนะโทรมาก็ได้นะครับนะนี่กอนี้งามมากนางพญามากคุณผู้ชมไปละคุณผู้ชมอ่ายังไงก็รีบติดต่อเข้ามานะครับนะไว้เจอกันวิดีโอหน้ามีความสุขกับการปลูกกล้วยไม้ทุกท่านสวัสดีครับ